สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับอร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้ก็จะเป็นเมนูตามคำขออีกแล้วนะคะ มีน้องขอยำไข่ดาวเข้ามา เดี๋ยวเราจัดให้เลย มาดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะ มีไข่นะคะ วันนี้ใช้ไข่3ฟองค่ะ ผักสลัดนะคะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ กุ้งแห้ง พริกซอย หอมแดงซอย ต้นหอมซอยนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาล น้ำมะนาวนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาทอดไข่กันก่อนนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ ใส่ไข่ลงไปค่ะ พอเราทอดไข่แล้วก็พักจนสะเด็ดน้ำมันแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นๆกันค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทำน้ำยำกันนะคะ ใส่น้ำมะนาวลงไป2ช้อน ตามด้วยน้ำต้มสุกนะคะ 2ช้อนเหมือนกัน น้ำปลาค่ะ 2ช้อน สุดท้ายน้ำตาลทรายนะคะ ช้อนนิดๆนะคะ ทีนี้ก็ คนให้น้ำตาลละลายค่ะ พอน้ำตาลละลายแล้วใส่พริกลงไปค่ะ พอเราผสมน้ำยำเสร็จแล้วนะคะ เทใส่ไข่ที่เราหั่นไว้เลยค่ะ ทีนี้ก็ตามด้วยผักต่างๆนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ เป็นอันเสร็จนะคะ ยำไข่ดาวของเรา เดี๋ยวเราไปตักใส่จานแล้วไปชิมกันค่ะ
มา ถ้ายำไข่ดาวนะครับก็ต้องคู่กับข้าวต้ม นี่เอาเดี๋ยวผมชอบกรอบๆขอไข่ขาวแล้วกันไข่แดงไว้ทีหลัง ตามด้วยข้าวต้มร้อนๆนะครับ ฟิน <laughs> ก็ยำนะครับถูกกับไข่ดาวกรอบๆเนี่ยแจ่มแมวเลยอร่อยมาก ผักแกล้มสักหน่อย ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก ถ้าชอบถ้าถูกใจนะครับนี่ กด subscribe ได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูคลิปใหม่ๆได้นี่ เหมือนคนบ้าเลยชี้ไปที่ลม <laughs> แล้วเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับบายเย้